สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการแนะนำเสื้อตัวใหม่นะคะ ค่ะก็ อุปกรณ์ที่เตรียมก็จะเป็น ไหมซัมเมอร์ค่ะ เส้นเบอร์ ยี่สิบ นะคะ เตรียมประมาณ สามร้อย กรัมนะคะสำหรับไซส์ M ถึงไซส์ L นะคะ ค่ะ แล้วก็เข็มโครเชต์ก็ขนาด หนึ่ง หนึ่งจุดแปด มิล หรือว่าจะใช้ สองจุดศูนย์ มิลก็ได้ค่ะ แล้วก็กรรไกร ค่ะ ขนาดของเสื้อตัวนี้นะคะจะขึ้นเหมือนกันหมดเลย ก็ขึ้นเป็นรอบคอเสื้อนะคะ เป็นโซ่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นวิธีการถักขยายนะคะ ขยายไปจนได้ขนาดอก เสร็จแล้วก็ค่อยค่อยแบ่งช่วงตัวแขนเสื้อกับช่วงตัวเสื้อนะคะ ค่ะ ขึ้นเป็นโซ่นะคะ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยค่ะ แบบนี้วนไปจนได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ ค่ะ คนถักขึ้นโซ่มามากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ เสร็จแล้วก็แถวที่หนึ่ง แต่ว่าเราจะขึ้นหลักทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบแปด หลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักตรงสี่เนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ ค่ะ นับได้สองหลักแล้วนะคะ หลักที่ สาม สี่ ขึ้นหลักมาเรื่อยๆนะคะ จนได้ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ค่ะ ขึ้นไปเรื่อยๆจนได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดหลักนะคะ ค่ะ พอได้หนึ่งร้อยหกสิบแปดหลักแล้วนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวมาลองวัดคอดูนะคะ ว่าคอเสื้อกว้างเท่าไหร่นะคะ น่าจะอยู่ประมาณที่ ยี่สิบสาม ประมาณนี้นะคะ อ๋อ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ค่ะ เกือบถึง ยี่สิบสอง ค่ะ ยังไม่ได้ดึงนะคะ ถ้าดึงก็น่าจะได้ ถึง ยี่สิบห้า เลยค่ะ ดึงขยาย แต่ถ้างานปกติค่ะ ก็อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิดๆค่ะ เกือบ ยี่สิบสอง นะคะ ค่ะ ก็เหลือปลายไหมไว้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วจัด จัดงานให้อยู่ด้านเดียวกัน เชื่อมต่อกับจุดเริ่มต้นงานนะคะ แทงผ่านลงไปตรงโซ่ที่สาม นับจากข้างล่างนะคะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ แทงผ่านแล้วก็ ขึ้นโซ่สามไว้ก่อนนะคะ แบบนี้ เนี่ยค่ะ ได้เป็นคอแบบนี้นะคะ คอกลมๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บตรงนี้นะคะ ค่ะ ตรงนี้เราก็ตัดปลายไหมนะคะ เสร็จแล้วก็ปลดออกมา ปลดออกมาจนถึงหลักที่เราเริ่มถักเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมต่อตรงนี้นะคะ ตรงโซ่ โซ่แรกเลยนะคะ ตรงนี้ ค่ะ ดึงไหมผ่านมา เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็เก็บงาน เก็บงาน จำเป็นต้องขมวดนะคะ ตรงนี้ ถ้าไม่ขมวดกลัวจะหลุดนะคะ ค่ะ ขมวดก่อนหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็เก็บเข้าไปในงานนะคะ ค่ะ ขมวดอีก สองสาม ครั้งนะคะ เพราะว่ากลัวหลุดนะคะ ด้านที่เก็บคือเป็นด้านผิดนะคะ เก็บเข้ามาในด้านผิด เก็บเข้ามาเยอะหน่อยค่ะ เพราะว่ากลัวหลุด ตอนเริ่มต้นงานเราเริ่มต้นแบบเป็นโซ่ค่ะ จะไม่ค่อยหนาแน่นเหมือน เหมือนเป็นห่วงอะนะคะ ถ้าขึ้นเป็นห่วงจะหนาแน่นหน่อยนิดนึง ถ้าขึ้นเป็นโซ่ก็ค่อนข้างจะกลัวหลุดค่ะ เก็บเข้ามาจนหมดปลายไหมเลยนะคะ โอเคนะคะ ค่ะ พอเก็บปลายไหมที่เหลือเสร็จแล้ว ก็มาเริ่มงานต่อแถวที่สองได้เลยนะคะ นี่เป็นช่วงคอเสื้อนะคะ คอกลมนะคะ คอกลมแล้วก็ไม่กว้างมากด้วยค่ะ ยี่สิบเอ็ด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วแบบไม่ได้ ไม่ได้ดึงขยายนะคะ แต่ถ้าดึงขยายก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ประมาณนี้ค่ะ รอบคอเสื้อนะคะ โอเค เสร็จแล้วขึ้นงานแถวที่หนึ่งค่ะ เราขึ้นโซ่สามมาแล้วใช่ไหมคะ พันหัวเข็มนะคะ แล้วก็ขึ้นหลักที่สอง ปลดไว้หนึ่งครั้งค่ะ หลักที่สาม ปลดหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วก็รวบทั้งหมดค่ะ หลักที่สี่ขึ้นมาปกตินะคะ ตรงหลักที่ห้าเนี่ยค่ะ เราจะขึ้นสองหลักที่จุดเดียวกัน ห้ากับหกขึ้นที่จุดเดียวกันนะคะ เจ็ดกับแปดขึ้นที่จุดเดียวกัน แล้วก็เก้าค่ะ นะคะ ค่ะ ชั้นที่หนึ่งมีเจ็ดนะคะ พอชั้นที่สองเราจะได้เก้าหลักแบบนี้ค่ะ หนึ่งเซตนะคะ เสร็จแล้วเริ่มนับเซตที่สองนะคะ เซตที่สองเริ่มตรงนี้นะคะ หนึ่ง ปลดหนึ่งครั้ง สอง ปลดหนึ่งครั้ง สาม ปลดหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วรวบนะคะ รวบเข้าหากัน หลักที่สี่ขึ้นมาปกติค่ะ ห้ากับหกขึ้นที่จุดเดียวกัน ห้ากับหกนะคะ เจ็ดกับ แปดขึ้นที่จุดเดียวกัน แล้วก็เก้าค่ะ ขึ้นมาปกติแบบนี้ค่ะ ได้สองเซตแล้วนะคะ รอบชิ้นงานจะมีทั้งหมด ยี่สิบสี่ เซตค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวคนถักถักให้ดูแค่สามเซตนะคะ มาดูที่เซตที่สาม หลักที่หนึ่ง ปลดหนึ่งครั้งนะคะ หลักที่สอง ปลดหนึ่งครั้ง หลักที่สาม ปลดหนึ่งครั้ง แล้วก็ ดึงรวบแบบนี้ค่ะ หลักที่สี่ขึ้นมาปกติ หนึ่งหลักนะคะ ห้ากับหกจะขึ้นที่จุดเดียวกันเพื่อให้งานขยาย เจ็ด กับ แปดจะขึ้นที่จุดเดียวกันเพื่อให้งานขยายเหมือนกันค่ะ เสร็จแล้วหลักที่เก้าขึ้นมาปกติแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ถักให้ดูสามเซตนะคะ ที่เหลือวนรอบงานแบบเดียวกัน เก้าหลักเท่ากับหนึ่งเซตนะคะ ชั้นที่หนึ่ง เจ็ดหลักเท่ากับหนึ่งเซต พอมาที่ชั้นที่สอง เก้าหลักเท่ากับหนึ่งเซตนะคะ ก็คือเจ็ดหลักจะขยายได้เก้าหลักนะคะ แบบนี้ วนรอบงานได้เลยนะคะ ค่ะ ได้ ยี่สิบสาม ลายแล้วนะคะ วนมา ค่ะ ลายสุดท้ายนะคะ ลายที่ ยี่สิบสี่ พันหัวเข็มแล้วก็ขึ้นหลักมา สามครั้งนะคะ แบบปลดไว้หนึ่งครั้งนะคะ เก็บห่วงไว้อย่างนี้ก่อน เสร็จแล้วก็รวบทั้งหมดเข้าด้วยกัน หลักที่สี่ขึ้นมาปกติค่ะ ห้ากับหกจะขึ้นที่จุดเดียวกัน เจ็ดกับ แปดนะคะ ขึ้นที่จุดเดียวกัน เสร็จแล้วก็หลักที่เก้า เชื่อมกับจุดเริ่มต้นงานนะคะ แทงผ่านลงไปตรงที่สามหลักชนกันเลยนะคะ ค่ะ ตรงที่สามหลักชนกันเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามหลักชนกันอยู่ตรงนี้ ดึงไหมผ่าน เสร็จแล้วเลื่อนห่วงมาที่หลักที่หนึ่งค่ะ